ฟังก์ชันการเชื่อม spot โดยการเชื่อม spot จะแบ่งเป็น สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง จะเป็น continue หรือแบบต่อเนื่อง แบบที่ สอง จะเป็นแบบซิงเกิลหรือแบบลูกเดียว แต่ถ้าเป็นแบบซิงเกิลเนี่ยจะไม่มีช่วงเวลาในการหยุดนะ โดยเครื่องเชื่อมที่ผมจะเอามาให้ดูวันนี้จะเป็นเครื่องเชื่อม มิก สองห้าศูนย์ จี ดับเบิลยู เอส ของทาง KOVET โอเค การตั้งค่านะครับ มันจะเป็นรูปตัว T ตรงนี้คือ time หรือ spot นะครับ เรามาดู สอง ตัวแปรที่เกี่ยวข้องกันนะครับ ตัวแปรแรกนะครับ ช่วงเวลาการหยุด ตัวแปรที่สองนะครับ ช่วงเวลาในการเชื่อม เรามาดูตัวแปรตัวแรกนะครับ ช่วงเวลาในการหยุดเชื่อม ยิ่งผมปรับเยอะขึ้น ช่วงเวลาในการหน่วงจะมากขึ้นตาม แบบนี้ เห็นไหมผมกดค้างอยู่นะ เรามาดูตัวแปรตัวที่สองกันนะครับ ช่วงเวลาในการเชื่อม ยิ่งผมปรับเยอะขึ้น การเชื่อมก็จะนานขึ้น เห็นไหมครับ ส่วน single spot นะครับ จะมีแค่ช่วงเวลาในการเชื่อม กดค้างไว้มันก็จะเชื่อมอย่างนี้ แล้วมันก็จะหยุดไปเลย ไม่ว่าจะกดสวิตช์ค้างไว้แค่ไหน มันก็จะไม่ทำงานต่อ พี่ๆช่างเจอฟังก์ชันการทำงาน spot แบบไหน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ หรือติดปัญหาตรงไหนต้องการสอบถาม สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย